ผ่ามือดีแหละฝนสิตกอีกแล้วป้าลุงเอ้ย สบายดีป้าลุงสบายดีทุกหม่องทุกบ่อนพอๆกับช่องน้องอรคือเก่าป้าลุง มื้อนี้ลงมานาป้าลุง น้ำจนหง สังเกต น้ำ ตอนนี้ก็สังเกตเทิงฟ้าก็ ครึ้มก็อีกแล้วป้าลุงสังเกต มืดตื้อๆ อ่าฮะ มื้อนี้ลงมานาป้าลุงมาเบิ่งถ้าพ่อไถหูดนาไว้หว่านก้าป้าลุงเอ้ย เฮาก็อยากไถอยู่แต่ว่า ย้านมันดีดป้าลุงเอ้ยไถบ่เป็น บ่าวดอนเพิ่นบ่อยู่ถ้าพ่อไถคนเดียวบัดนี้บ่าวดอนเพิ่นไปเวียกป้าลุงเอ้ย ไถหูดไว้ตกกล้า อืม เพิ่นเฮ็ดอิหยังป้าลุงโอ้ <laughs> หากะไถได้ไร่หนึ่งป้าลุงเอ้ย นี่ กะไถหูดแล้ว ไถไว้ จักเพิ่นสิไถจักไร่แหละป้าลุงเอ้ยประมาณ สี่ห้าไร่หกไร่นี่ประมาณนี้บ่จัก เพราะว่าอัน ไถไว้ ตกกะป้าลุงเอ้ย
เย็ดเย็ด
เอาเอาเอาไล่เขียดแล้วซั่นนั่นน่ะเขียดตกใหญ่น่ะ เอา ได้บ่ เขียดน้อยเอา ผู้ผู้ไปอีกแล้ว นี่นี่นี่ลงแล้วนี่นี่ นี่ลงแล้วนี่นี่ เสือลงในนี่แหละ
ก็ไป เดี๋ยวก็เดียว
อืม ไถพูดไว้ปะลุงเอ้ย ประมาณเพิ่นสิไถไว้ประมาณ หกไร่นี่บ่ อืม เฮ็ดเพื่องเฮาก็ยังบ่ทันได้ออกครับลุงทางผู้อันน้องมิตรกำลังอัน ทางกอกปะลุงเอ้ยแบบทางแบบแบบเครื่องเฮาตัวนี้แหละปะลุงแต่ว่าเพิ่นน่าสิใช้ได้ แต่ว่าเฮาน่ะบ่ได้ใช้ได้เฮาก็สูบเอา โอ้บ่เจออีก <laughs> ไปทางใดอะนะ โอ้ฟู <laughs> อ๋อ อ๋อ ลงไปยังอะนะ <laughs> โอ้ ย้านฝนตกเลย เฮาบ่กล้าไถดอกป้าลุงเอ้ยแบบอันโง่อันโง่บ่เป็นย้านมันดีดตอนอันเข้าแจ้ตอนเข้าแจ้มันนี่แหละป้าลุงแบบมาฮอดแจ้มันนี่ ย้านอันกำเลี้ยวย้านอันนั้นนี่มาฮอดวางแจ้นี่ย้านป้าลุงเอ้ย สั่นปีก่อนน่ะก็ เคยลองอยู่ป้าลุงเอ้ยกับอัน กับบ่าวมิตรอืมถ้าไผได้เบิ่งคลิปก็อาจสิรู้ป้าลุงเอ้ย กับบ่าวมิตรบ่าวดอนปีก่อนน่ะช่องบ่าวมิตร เฮาเพราะว่าเฮาทันได้เฮ็ดช่องเอ้า สองคนนี่เขาขี่รถถีบนำหลัง อือผู้หนึ่งโยผู้หนึ่ง <laughs> ฮะ <laughs> ซุเพิ่นลงมาหลิ้นว่าซั่นป้าลุงเอ้ย อืม ที่แรกว่าบ่าวดอนเพิ่นสิลงมาไถนำแล้วบัดนี้เพิ่น ไปเวียกยังบ่ทันได้มา ถ้าพ่อเพิ่นก็เลยลงมาไถเอง เฮาก็ไถไปลงเพราะว่าตอน นั่นก็เพิ่นเฮาก็เอารถไถลงมาหันตีนยางออก แล้วก็ใส่ตีนเหล็ก ตอนนี้ก็ฟ้าก็ครึ้มคักป้าลุงเอ้ย สงสัยฝนสิตกอีกแล้วเมื่อวานนี่ก็ ไฟดับเบิดมื้อป้าลุงเอ้ยสัญญาณก็ฮอดบ่มีเมื่อวานนี่นะไฟดับตั้งแต่ตอนเช้าตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้มาป้าลุงเอ้ยเพราะอันนี้ก็ ก็สิมีแบตเล่นก็เอาเมือสากอยู่ในบ้านใหญ่พู้นแหละป้าลุงอยู่ในบ้านใหญ่น่ะบ่ได้ดับดับแต่บ้านน้อย เอามาสากเฮาก็เอาออกมามื้อมื้อวังใดหั้นป้าลุงเอ้ยจั่งได้มีแบตเล่นเอามาสากอยู่เรือนลุง เพราะว่าอยู่ในบ้านน่ะบ่ได้ดับป้าลุงเอ้ย ดับแต่อยู่บ้านน้อย ตอนนี้ก็ฝนหยิบมาแล้วป้าลุงเอ้ย อืม บางคนก็เขาเจ้าก็ ตกกล้านำแล้วก็มีป้าลุงเอ้ย เพราะว่าอยู่ในบ้านผู้บางคนเขาเจ้าเคยดำนาไวดำนาก่อนหมู่ เขาก็อัน หยัง เขาตกก่อน อืมแมงจีรีดแมงจีนายป้าลุง
ไข่
ไข่ตัวแม่ แต่เก่าน่ะไปเลาะเยื้องป้าลุงเอ้ยเยื้องแมงจีรีดแมงจีนาย แต่ปีนี้มันบ่เห็นมัน บ่อยากมีปานใด ก็เลยยังบ่ทันไปเยื้อง แต่เก่าน่ะไถหุดแล้วแหละบัดนี้ มันก็สิอยู่ตาม ก้อนดินนี่แหละป้าลุงก้อนหมากขี้ไถนี่แหละ ฝนก็เริ่มหยิบมาแล้วป้าลุงเอ้ย เอาปลาตีน้อยลงมานำ แต่ว่าอยู่นำอันบ่าวมิตรเพิ่น อือฮึ นี่เลี้ยวบ่เป็นตอนตอนเลี้ยวเนี่ยป้าลุงเอ้ยก็เลยบ่กล้าเฮ็ดย้าน ย้านแบบว่าง่ายๆก็ย้านป้าลุงบางคนผู้หญิงบางคนเขาก็เฮ็ดเป็นป้าลุงเอ้ย ถ้าเพิ่นเรียนเฮ็ดแต่ว่าเราน่ะย้าน แบบเวลาตอนงูนี่สั่นไปเบิดแบบย้านจักย้านแนวใดก็บ่รู้ อือ แต่ที่หัวอ้อมลงไปนี่นะนาเฮาข้างนี้นะนาเฮาป้าลุงเอ้ยตัวนั้นน่ะสวนมัน ตัวหัวอ้อมตัวนี้ก็แม่นป้าลุงตัวถ้าพอใครนี่ไถนี่ก็เพราะว่าเฮ็ดอ้อมไว้ หัวอ้อมเถียงอ้อมตะกร้าไว้ป้าลุงเอ้ยแบบยามเผากล้าก็ไคแหน่ แบบงัวมันบ่เข้ามาบ่ได้หั้นนะ อันนี้ก็สิเป็นผายบ่อนมากินปลาดูๆหั้นแหละป้าลุงกับผายเฮาตัวนี้แหละ ภาคภาคผายข้างนั้นก็แม่นนาเฮาแหละป้าลุงเพราะว่าเฮ็ดรั้วอ้อมไว้ข้างนี้เลียนลงมาทางนี้ เฮ็ดรั้วอ้อมไว้แล้ว อาจสิเป็นผายพอมีป้าลุงเอ้ยผายเอื้อยบัวไล ข้างนี้ก็เป็นนาเอื้อยบัวไลมีแต่นาพี่น้องอ้อมไปนี่นะป้าลุงเอ้ย ผู้ก็นาเอื้อยผู้เห็นเพิ่นไล่งัวอยู่เทิงผู้ อื้อฝนมาแล้วป้าลุง ฝนตกมาแล้วผู้ หยิบๆมาแล้ว อือฮึ สงสัย สิเปียกคักๆคันแนวนี้ ขึ้นไปอยู่เทิงเถียง คราวเดียวแล้วไร่หนึ่งป้าลุงเอ้ย สิแล้วแล้ว ฝนมาแล้วปะตอนนี้ป้าลุงโอ้ย โอ้ โอ้เปียกบ่แหละ เออ ฝนตกมาแล้วป้าลุงหยิบๆๆมาแล้วพู้น อือฮึ เฮาก็สิได้พากันขึ้นเมือแหละป้าลุงบัดนี้ฝนตกมาเลยสงสัยย้านแห้งอยู่คันสิอยู่โดนก็ย้านเปียกบัดนี้ป้าลุงเอ้ย พาหนูน้อยลงมานำหนูน้อยก็อยู่นำว่าเพิ่นพู้นแหละหรือว่าแม่ตาพาขึ้นเมือแล้วจักเพราะว่าฝนตกเพิ่นตอนนี้เพิ่นกำลังถางกอกป้าลุงเอ้ย ถางกอกแบบ นั่นก็ไว้สูบเอาน้ำป้าลุง สูบน้ำแบบอยู่ไร่อยู่นาบ่มีน้ำแล้วก็สูบเอา ลงไปให้ใหม่เลย ตอนนี้น่ะฝนมาแล้วป้าลุง มาวันนี้น้องอรก็สิได้ลาแล้วป้าลุงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอรแหน่เด้อป้าลุงเข้ามารับ ดูรับชมเพื่อเป็นกำลังใจ พอมีรายได้เข้าใช้ในครอบครัวแหละป้าลุงเอ้ย พ้อกันคลิปหน้าป้าลุงสบายดี